มิจฉาทิฏฐิมันจะบุกอยู่ตลอดเวลาในใจของมวลมนุษยชาตินะลูกนะ ตลอดเลยไม่ว่าชาติไหนภาษาไหน เผ่าพันธุ์ไหนก็แล้วแต่จะถูกมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดที่บุกทะลวงตลอด ยี่สิบสี่ นอเลย เพราะฉะนั้นกองทัพสัมมาทิฏฐิ จะต้องปรับปรุง ปรับปรุงตัวของเราเองเนี่ยที่จะไปลุยสู้กับมิจฉาทิฏฐิ ต้องฝึกกันไปตั้งแต่เป็นสามเณร กระทั่งเป็นพระ แล้วก็ไม่เฉพาะพระเณรเท่านั้น แม้แต่อุบาสกอุบาสิกาด้วย ก็จะต้องช่วยกัน ศึกษาฝึกฝนอบรมตัวของเราเองไปเรื่อยๆเพื่อที่จะเอาชนะมิจฉาทิฏฐิในตัวของเราและผู้อื่นให้ได้ โลกนี้ก็จะได้ สว่างไสว แต่วิธีการเผยแผ่นะจะเห็นก็ส่งภาพมานี่หาไม่เจอไม่รู้อยู่ไหน เสียดายจัง มันไม่ถูกหลักวิชานะครูไม่ใหญ่ว่า คือพระ กลุ่มหนึ่งทีมหนึ่งท่านมีความตั้งใจดีนะที่จะนำธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสอนเด็กนักเรียน ทั้งในเมืองแล้วก็ ชานเมืองนอกเมืองออกไปเรื่อยๆมโนปณิธานของท่านเนี่ย ครูไม่ใหญ่ให้ร้อยคะแนนแล้วก็ชื่นชมแล้วก็เทิดทูนด้วย แต่วิธีการบางอย่างนะไม่ใช่ทั้งหมด คือท่านไปตามกระแสโลกเกินไป แล้ววิธีการไม่เหมาะกับสมณะ คือท่านอยากจะให้เนี่ยเด็กไม่เบื่อ ในการที่จะเรียนรู้ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็มีการ ร้องเพลง
อ๋อ
มีการเต้นรำมี อะไรต่างๆซึ่งร้องเพลงอะไรเนี่ย มันก็ไม่น่ามีปัญหาถ้าเป็นเพลงที่เป็นเรื่องธรรมะ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นเพลงธรรมะ
อ๋อ
และท่านเต้นด้วย
โอ้
แล้วลองนึกถึงภาพผู้ที่ครองผ้ากาสาวพัสตร์
โอ้
เปิด เพลงและก็เต้นให้เด็กดู
โอ้
เด็กก็หัวเราะชอบใจ แต่ เด็ก มีข้อสงสัยครับ บางพวกก็ไม่ค่อยชอบนะ
ครับ
บางพวกสงสัยเอ๊ะพระ เอ๊ะเต้นได้เลย อะไรเนี่ยอย่างเบิร์ดเบิร์ดเลงทางพวกนี้ แหมภาพมันหายไปไหนเนี่ยมัน นี่จะเอามาให้ดู
อ๋อ
เป็นพยานหลักฐาน จะได้จังเลยอยู่ทางเหนือเหนือนี่แหละ อยู่ทางเหนือ แล้วเด็กขึ้นมาดูก็บอกไม่ชอบเลย อย่างนี้เนี่ย ฟังแล้วก็ แสดงความในใจจริงของท่าน ถ้าปรับวิธีการทั้งหน่อยเนี่ยจะสมบูรณ์ทีเดียว ถ้าหากว่า ใครเจออย่างนี้ก็ ไปช่วยกราบเท้าท่านหน่อยว่า มันไม่ใช่อ่ะ ไม่น่าจะใช่อย่างนี้ น่าจะเอาพอดีพอดีแบบบุญบันเทิงและอะไรก็ว่ากันไป แต่อย่าถึงกับเต้นเลย โอ้เต้น เพื่อจะให้ เด็กๆทนพอใจอะไรต่างๆเด็กก็เฮนะก็หัวเราะ ในภาพนะ แต่ที่กำลังเล่าให้ฟังด้วย แต่พอรับหลังแล้วไม่ชอบ
อ๋อ
เด็กบอกเอง เออเด็กมันก็คงเห็นว่ามันแปลกๆดีมั้งไง เพราะนั้น ลูกพระลูกเณรของครูไม่ใหญ่นะลุงนะ เรา รักในการเผยแผ่ธรรม แบ่งปันธรรมะ ที่เราได้ศึกษา ไปให้เพื่อนร่วมโลกเนี่ยก็ต้องให้มันถูกหลักวิชานะลุงนะ อย่าไปคล้อยตามกระแสโลกมากเกินไป มันเสียสมณะสารูป เอามันพอดีพอดีกันแล้วกัน เนี่ยพอพูดถึงเรื่องนี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้เนี่ย ต้องพูดซะก่อนเพราะแก่แล้วนี่ถ้าไม่พูดเดี๋ยวมันลืม นี่เลยต้องพูด และที่ต้องพูดบ่อยๆคือคุณสมบัติของชาวพุทธ
ครับ
เมื่อถูกรุกรานอย่างไม่เป็นธรรมจากศาสนาอื่นชาวพุทธมักจะ
เสงี่ยมเจียมตัวพร้อมใจกันวางอุเบกขา
สงบเสงี่ยมเจียมตัวพร้อมใจกันวางอุเบกขา มันต้องวางอุเบกขาแล้วก็ฟ้องกันทั้งประเทศนี่เลย
ครับ
อย่างหลวงเตี่ยว่าอะไรเงี้ย คือเอาอุเบกขาวาง สองไม่กล้าเผชิญหน้าหรือโต้ตอบกันตรง สามแผ่เมตตาให้แก่ผู้รุกรานแต่เพียงอย่างเดียว โดยไม่ได้ปรับปรุงสิ่งใดๆให้ดีขึ้น สี่พากันดูดายไม่กระตือรือร้นที่จะร่วมมือกันขจัดภัยพานของพระพุทธศาสนา ห้า
ลุยกันเอง
ลุยกันเอง อันนี้ต้อง ต้องขอ พูดซ้ำๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะลูกนะ
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่ค่อยซึมเท่าไหร่เนี่ย จะได้ไม่เบื่อ เออ นี่ก็เป็นความปลื้มใจในชีวิตสมณะ ของ พระเถระ คุณานันทะภิกขุ ซึ่งครูไม่ใหญ่อ่านแล้วนี่มีความปลื้มปิติยินดีมากทีเดียว การลบศึกวาทะประลองปัญญากันก้าวพิเศษนี่ ถือว่า เป็นประวัติศาสตร์ ของทางพุทธศาสนาทีเดียวแหละ ยุคต่อไปนี่อือ จะไม่ได้แพ้ยุคของท่านคุณานันทะเลย ตอนนี้เราจึงมีความรู้สึกว่า พุทธศาสนาในเมืองไทยเนี่ย ยังไม่อันตรายขนาดนั้น เพราะเราไม่ได้เป็นเมืองขึ้นไง
ครับ
อย่าเพิ่งตายใจนะลูกนะ ตอนนี้ก็อันตรายพอๆกันนั่นแหละ เพราะว่าภิกษุสามเณรยังไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม ไม่เชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์มีจริง แล้วก็ ให้แมงมุมเนี่ยไปอาศัยอยู่ที่ตู้พระไตรปิฎก ได้เปิดเอามาอ่านเอามาศึกษา เอามาค้นคว้าเอามาเรียนรู้ และก็ไม่สอนด้วย ปล่อยให้ญาติโยมคิดเอง ตามสมัครใจ เขาบอกแล้วแต่สมัครใจ ซึ่งมันไม่ใช่ นี่ก็อันตรายพอๆกันนะ
ครับ
แม้ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นของต่างชาติ แต่ก็เป็นเมืองขึ้นของอิจฉาทิฏฐิ พญามารกำลังบังคับบัญชาอยู่นะลูกนะ นี่ต้องช่วยกันคิด เพราะนั้นในใครอยู่ใกล้วัดไหนเนี่ย ไปกราบเท้าท่านนะหลังจาก อาภัตตาหารไปถวายท่านแล้ว ชื่นชมท่านแล้วก็ไปกราบเรียนท่านว่า อยากจะฟังเทศน์ฟังธรรม ให้เป็นบุญญกิริยาวัตถุเป็นทางมาแห่งบุญ ครับจะได้มีความเข้าใจเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ถ้าท่านบอกท่านเทศไม่เป็นบอกโอ้ยเป็ดยังเทศได้ มะขามเทศได้ เป็ดเทศมะขามเทศได้
มะเขือเทศครับ
มะเขือเทศ มะเขือเทศมะขามเทศเป็ดเทศ โอ้โหนกกระจอกเทศโอ้โห เพราะฉะนั้นหลวงปู่หลวงตาก็ต้องเทศได้
ได้
อ่า คนใบ้ยังบอกใบ้ได้เลย
ครับ
เราบอกแบ๊ะแบ๊ะอะไรอ้ำก็สื่อสารกันได้
ครับ
หืม ถ้าพูดได้ก็เทศได้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ ครับ
คนไปกราบเท้าท่านบอกว่าเทศได้แล้วเชียร์ท่านสิ เชียร์ท่าน บอกอยากฟังเรื่องโน้นเรื่องนี้ อ่านในคัมภีร์ให้ฟังก็ได้ หยิบใบลานมาก็ได้ อ่าน จะได้บุญจากการฟังธรรม แล้วก็จะได้ฟังเรื่องราว ทำให้เข้าใจชีวิตดีขึ้น ความรู้ ในพระไตรปิฎกหรือในใบลาน แม้ฟังไปแล้วก็ตามฟังอีก ฟังกี่รอบเหมือนใหม่เสมอนะไม่เบื่อเลยไม่รู้เป็นไง เหมือนข้าวเนี่ย พอตอนเช้า เหมือนใหม่ทุกทีฮะ เหมือนใหม่ไหม
เหมือนครับ
เบื่อไหม
ไม่เบื่อ
ฟังธรรมเหมือนกันเลยใหม่เสมอเลยเนี่ยต้องไปกราบเรียนหลวงปู่หลวงตาอย่างนี้นะจ๊ะเราต้องช่วยกัน ต้องช่วยกันเพราะยุคนี้อันตรายพอๆกัน เมื่อภิกษุสมณเณรไม่เชื่อเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องกฎแห่งกรรมไม่ ศึกษาค้นคว้าพระไตรปิฎก ไม่เอามาเทศเอามาสอนกันโอ้ย หรือไม่มีมโนปณิธานบวชเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง อย่างนี้อันตราย ถ้าไม่คิดว่าจะทำพระนิพพานให้แจ้งเนี่ยมันไม่มีอารมณ์ทำกายวาจาใจให้มันบริสุทธิ์สะอาดหรอก ไม่มีอารมณ์ที่จะทำให้จีวรสะอาด ไม่มีอารมณ์ที่จะทำให้อากัปกิริยาสะอาด ไม่มีอารมณ์ที่จะทำกุฏิสะอาด ไม่มีอารมณ์ทำหน้ากุฏิให้มันสะอาดที่จะรับแขกอะไร ไม่มีอารมณ์ปัดกวาดเสนาสนะโบสถ์วิหารศาลาการเรียนให้สะอาด ไม่มีเวลาล้างห้องน้ำเอาไว้สำหรับเป็น ห้องรับแขก ที่จะมาเนี่ย มาทำบุญมาฟังธรรมอันตรายนะ วัดจะร้างไปเรื่อยๆอันตรายมากมากเพราะนั้นไปกราบเท้าท่าน และก็กราบเรียน มาขอให้ท่านได้เทศได้โปรดสัตว์เถิดอยากฟังธรรมเหลือเกิน ต้องหลวงปู่อ่อนสิโอ้ดีมากเลย ในวัน พระราชทานเพลิง ศพของพระอาจารย์ฟั่น จะมีพระอาจารย์ผู้ใหญ่วัดป่าต่างๆเนี่ยเยอะแยะไปในงาน และก็ลูกศิษย์ทั่วประเทศก็ไป อีกกลุ่มหนึ่ง เป็นชาวกรุงเทพ แล้วก็เป็นนักปฏิบัติธรรม ฟังธรรม แล้วก็จะไปที่วัด แล้วก็ใครเป็น ศิษย์องค์ไหนรักชอบพอองค์ไหนก็จะไปองค์นั้นเป็นพิเศษ แต่ก็มีความเคารพศรัทธาหลวงปู่ทุกๆองค์มาแหละ
ครับ
กลับไปฟังธรรมกัน
ครับ
ที่ตอนนั้นมันหกโมงเย็น โอ้จากกรุงเทพไปเลยไปกราบกันกลุ่มเบลอ หลวงปู่เจ้าขา หนูอยากฟังธรรม
อ๋อ
ก็จะให้หลวงปู่สรงน้ำก่อนนะ ให้สดชื่นหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยฟังไม่ได้หรอกเจ้าค่ะเพราะชีวิตเราไม่แน่
ฮะ
อาจจะตายตอนนี้ก็ได้
ฮะ โอ้โห
หายใจเข้าแล้วมันไม่ออกก็ตาย
ฮะ
เอาคำหลวงปู่มาเลย
ครับ
หายใจออกแล้วมันไม่เข้าก็ตายอีก
ครับ
หายใจไม่เข้าไม่ออกก็ตาย อีกประการหนึ่งนะเจ้าค่ะ การฟังธรรมเป็นทางมาแห่งบุญอ่า
อ่า
พูดเพราะขออยากฟังจริงๆเลยอ่ะหลวงปู่ท่านก็ฉลองศรัทธาสิไม่ได้สองน้ำเลยนะ
ครับ
ท่านก็ก่อนจะเทศน์ท่านจะครองจีวรสวยสง่า หกโมงเย็นฟังธรรมกัน ตรงนั้นแหละท่านก็นั่งตรงที่พักของท่าน สุสูสังลปเตปัญญังฟังดีทำให้เกิดปัญญา
ครับ
ขึ้นไตเติ้ลหัวข้อธรรม
ครับ
ฟังดี เราเอาอะไรฟัง หูคนเนี่ยบ่แม่น <laughs> บ่แม่นหูแมว หูคนบ่แม่นหูอะไรต่างๆก็ว่าเรื่อยไปเลยนะ คือจะสรุปง่ายๆว่าหูคนเนี่ย จะฟังเนี่ยอะไรได้ดีกว่าหูของแมวของนกของกาของอะไรต่าง
ครับ
ๆอย่างนี้ไง
ครับ
พูดเรื่องหูไปดีนะสามชั่วโมง
ว้าว
แล้วก็มาถึงฟังดี ฟังดีอย่างไรเรียกว่าฟังดี
อ๋อ
ฟังแล้วมันต้องเอาไปคิด คือฟังสิ่งดีๆเข้าไปในหูเช่นฟังธรรม บ่มั่นฟังเสียงเพลง บ่แม่นฟังเสียงใบไม้บ่แม่นฟังเสียงนก <laughs> บ่แม่นฟังเสียงน้ำตกเสียงธรรมชาติเสียงน้ำไหล อีกสามชั่วโมง
ว้าว หกแล้ว
ฟังดี ถ้าไม่เกิดปัญญาเห็นธรรม
โอ้โห
เห็นธรรมบ่แม่นเห็นผู้หญิง <laughs> บ่แม่นเห็นพ่อชาย บ่แม่นเห็นเด็กบ่แม่นเห็นต้นไม้บ่แม่นเห็นภูเขาว่าไปเลยเลย
โอ้
ถึงหกโมงเช้า ท่าน ก็พูดไปเรื่อยๆแล้วลืมตาขึ้นมา เพราะว่าท่านถือธุดงควัตรข้อหนึ่งว่าจะบิณฑบาตเป็นวัตร
อ๋อ
คือจะต้องออกบิณฑบาตทุกเช้าไม่ว่าจะ พักผ่อนหรือไม่พักผ่อนแล้วแต่เนี่ย
ครับ
พอลืมตาขึ้น นี่มาฟังธรรมหนึ่งตัว คนหายหมด คือหมาแม่ลูกอ่อนมันนอนตรงนั้น นี่ต้องแสดงธรรมขนาดที่โยมยอมแพ้กลับไปนอนก่อน อืมสุดสูสังละปเตปัญญังฟังดีทำให้เกิดปัญญาเป็นอย่างนี้แหละแล้วก็ออกไปบิณฑบาต เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ อืมอย่างนี้พระพุทธศาสนาอยู่ได้
ครับ
อยู่ได้
โอ้
เห็นไหม อ่าเพราะฉะนั้นนี่เราต้อง เทศที่ได้อย่างนี้
อืม
นี่ ร้อยแปดสิบปีที่แล้วมีสมณเณร คุณานันทะ ร้อยแปดสิบปีถัดมาปัจจุบันหลวงปู่อ่อน
ครับอืม
เทศทั้งคืน
ครับ
ห้า สามยาม แม่นอันเดียวกันเนาะ เห็นธรรม
บ่อยไหม
บ่แม่นเห็นผู้หญิง บ่แม่นผู้ชาย บ่แม่นเห็นภูเขา จริงๆนะถูกต้องนะคือต้องเห็นธรรมภายในก็จะ ต้องอธิบายเพราะว่ามันหลากหลายเนี่ยอัธยาศัยก็จะต้องว่ากันไปเรื่อย อีกองค์หนึ่งจะใกล้เคียงกับหลวงปู่อ่อนอยู่วัดพระธรรมกายนี่แหละ คือท่านยังเป็นหลวงปู่อ่อนๆอยู่ วอมวอมที โยมเราบิดแล้วบิดอีก แต่ตอนช่วงไหนลมพัดแรงก็จะติดลมมาก เออ ก็มีอยู่เหมือนกัน นี่ที่กล่าวถึงด้วยความเคารพนับถือในเรื่องใจ พอพูดมาถึงเอางี้ดีกว่า เรามาฟังเพลงชีวิตสมณะว่าโอ้น่าปิติและภาคภูมิใจขนาดไหน เป็นภาษา ลาว ฟังจิตก็ซึ้งทุกที ภาษาลาวนี่ครูไม่ใหญ่นี่ชอบนะ เพราะว่าซื่อและก็ใส ตรงไปตรงมา ซึ่งโลกกำลังขาดแคลนภาษาที่ซื่อๆใสๆแล้วเวลาตั้งชื่อเนี่ยเพราะเพราะ เหมือนเพชรเหมือนพลอยมันใสๆนั่นเลย อย่างลูกกิ่งเงี้ยกิ่งเพชรเงี้ยใสไหม
ใส ครับ
กิ่งคำกิ่งเพชร สายคำ เกศมณีอะไรเนี่ย มันใสๆเป็นภาษาเทพภาษาพลอยจริงเลยนะแล้วขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีก็ดีมากควรจะอนุรักษ์เอาไว้เนี่ย ครูไม่ใหญ่ว่าพี่น้องชาวลาวทั่วโลกเนี่ย ควรจะปีติและภาคภูมิใจ ในขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ที่สืบทอดกันมายาวนานปู่ย่าตาทวดนู่น บรรพบุรุษถ่ายทอดกันมา คือความเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ ความรักในพระพุทธศาสนา ความจริงใจกับเพื่อนมนุษย์ ความโอบอ้อมอารีความเผื่อแผ่ โลกขาดแคลนนะ เพราะในการที่ เราก็จะกระจายกันไปทั่วโลกเนี่ย ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยครูไม่ใหญ่ว่า มันเป็นโชคดีของชาวโลก จะได้เห็นขนบธรรมเนียมวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ซึ่ง แตกต่างจากที่เขาเคยเจอ แล้วเขาก็จะดูดซับหรือถ่ายทอดสิ่งที่ดีงามเนี่ย เข้าไป ใน ในจิตในวิญญาณของเขาทีเดียวเลยก็ค่อยๆซึมกันไป เพราะพี่น้องชาวลาวนี่ เขาจะอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนรัก ครอบครัวรักเหมือนกล้วยแหละ
ครับ
คือรักเป็นเครือไง
ครับ
เครือกล้วย
ครับ
นั่นเป็นเครือญาติ
ครับ
โอ้รักจังเลย นี่ดีมากเลย เพราะฉะนั้นควรปิติและภาคภูมิใจ อย่าไปคิดว่าทำไมเราจะต้อง เคลื่อนย้าย จากถิ่นที่เกิดมาอีกถิ่นหนึ่ง การเคลื่อนย้ายก็เป็นเรื่องปกติ นกยังย้ายถิ่น
ครับ
เก้าอี้ยังย้ายห้อง
ครับ
รถก็เคลื่อนย้าย เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์เนอะ และประการหนึ่งในโลกนี้ไม่มีที่ไหนที่เราไม่เคยเกิด ไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ใดเคยเกิดมาแล้วทั้งนั้น จิ้มไปทางไหนเจอแต่กระดูกของเรา ที่ทับถมกันอยู่ แล้วก็ที่สำคัญคือเราอยู่ในโลกนี้ไม่นานหรอก ขนาดอยู่บนสวรรค์ยังเคลื่อนย้ายเลย
ครับ
ไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไม่เคลื่อนย้ายจะมีที่เดียวนะ ในอายตนะนิพพาน ตรงนั้นไม่มีการไปไม่มีการมา ไม่มีการยืนไม่มีการเดิน ไม่มีการนอน มีแต่การนั่งอย่างเดียว เหมือนพระธรรมกายในตัวอย่างนั้นแหละ ผู้พ้นแล้วบรรลุแล้วเนี่ยถึงจะไม่ต้องเคลื่อนย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจแรงดังทิ้งทิ้งไปซะ ไม่เข้าท่าอะไรเราไปคิดกันนะ ถ้าไม่อยากเคลื่อนย้ายลองนั่งมือ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเห็นอานิสงส์ อานิสงส์การเคลื่อนย้าย
ครับ
เอาไม่ใช่ลองนั่งดูสักห้าชั่วโมงเนี่ย
ครับ ครับ
จะเห็นว่า
เคลื่อนย้ายดีที่
เคลื่อนย้ายดีมาก ฮะใช่ป่ะจ๊ะ
ใช่
แล้วลองนั่งเป็นวันดูสิ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ เป็นแสงสว่างให้ที่นั่น แล้วก็เติมความบริสุทธิ์สั่งสมบุญบารมีของเรา ในทุกคนทุกแห่ง แค่นี้ก็เหลือเฟือ แล้วก็รีบไปรวยซะมันเร็วๆเลย
ครับ
พอเรารวยแล้ว กลับไปเยี่ยมภูมิลำเนาถิ่นเกิดของเราก็ได้นี่
ครับ
เขาไม่ห้ามไม่ใช่เลย
ครับ
อ่าแล้วก็ไป พอหายคิดถึงแล้วก็กลับมา
ครับ
ไปได้นี่ธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ย้ายไปย้ายมาทั้งนั้นแหละ